คือกูต้องซื้อของเล่นไหมตาเนี้ย
เพื่อนกูทำ
หรือกูเดินชิวๆก็พอ
กูว่าถ้าเพื่อนเราได้จับไอ้เกกันนะกูว่าลุง
อุ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยแล้วมัน
ไม่ไม่ไม่แฮกยังไม่ตาย
มันเป็นสงครามอันนี้เป็น
แฮกยังไม่
สงคราม
สงคราม
ตาย
สงคราม hack war
โอ้โห
hack war โอ้โหแล้วฝั่งนู้นมัน
โอ้โหโอ้โห
นี่
ครบแล้วเอื้อ
โอ้
เอื้อ มันเป็นสงคราม
อะไรเนี่ย
มึงเคยดูหนังเรื่อง App War ปะอันนี้น่าจะเป็น hack war
ไม่กูเคยเจออะไรแบบนี้แล้วนะมันเหี้ยมากเลยอ่ะ
เหรียญ
แล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยกูทำตัวไม่ถูกเลย
มึงไม่ต้องซื้อแค่อะไรหรอก
คือกูไม่สามารถมีปัญญาเล่นแล้วอ่ะได้อย่างเงี้ย
โอ้โหดูหน้าแม่งดิ
โอ้มันหมุนมันเปิดมันเปิด
ดูหน้าดูแม่งดิ
มันเปิดของแล้วตามตามตาม
ดูดู
อันนี้เดินตามผู้ใหญ่
เย็ดแม่กูจะรั่วไอ้สัตว์โอ้ยนี่คือพามแล้วเหรอ
hack ชน hack ว่ะ ไอ้นี่คือพามานะแต่ว่าพาไม่น่าเอาไม่น่าเอื้อ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้แฮกไง กูมาเจอแฮกอีก
มันมันเล็งที่อะไร
ไม่อะมึงไม่มึงไม่ report ให้กูหน่อยอ่ะ
อุ้ยโอ้โห เดี๋ยวกูขอดูดิ
เฮ้ยไม่ไม่เกมไม่แบนมันให้กูหน่อยอ่ะกู report รัวๆเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เอาเอาเอา
มันจะยิงหัวเพื่อนตัวเอง
เอาโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันก็เกินไป ได้ hack war ไงอันไหนมึงเอาไหนดิเพื่อน เออนี่ไง
อุ้ย
เอา hack เจอ hack ครับเฮ้ย
เอาดิ
ตายเอาเออแต่นี่มันตึงกว่าไง
เออแฮกทีมแม่งตึงกว่า
เฮ้ยกู motion sickness ไว้เฮียดูไอ้เฮียนี่เล่นเนี่ยจะตาย
เอ้ยนี่ไง
โอ้ย
โอ
เฮ้ยอุ้ย้อุ้ยนี่ไงแล้วมัน
ย
โอ้ย
ยิงแล้วไงแล้วมันเอาคืน
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็เอาฝั่งนี้ก็เอา
เหี้ยมามีอยู่ฐาน
โอ้โห
มาดี
ไอ้นี่ก็เอากับเขาด้วย
โอ้ยเหี้ย
ผมมึงดูแขนมันสั่นมึงดู อุ้ยนี่ไงเดี๋ยวกูเอาบ้างเดี๋ยวกูเอาบ้าง เดี๋ยวไปไว้อุ้ยโอ้โหกูไม่ต้อง
นี่ไง
กลัวบ้าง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 โอ้
เอาอ่ะมันมาเอากูเลย นี่ไง
ดูว่า จี เอ็ม จะแบนให้กูตอนไหน
ไม่หรอก
จีเอ็ม
มันมันไม่เหมือนวาโลถ้าวาโลมันแบบ
มัน มันต้องใช้ Overwatch ป่ะหรือว่าสมัยนี้มันไม่มี
กระตุ้มเลย
Overwatch แล้ววะเพราะกูไม่เห็นมันขึ้นมาเลยนะเฮ้ยมัน skip bhop ด้วยว่ะมันมีทุกอย่างเลย ไอ้นี่มันครบทุกฟังก์ชัน
แบบ มันครบเซตเลยเหรอวะโอ้
อุ้ยนี่ไงมันเอาละ
มึงไปเดินเล่นในแมปก็ได้ไปพง
นี่ไงเฮ้ย เนี่ยไปไป plant ให้เพื่อนเลยเพื่อนทำได้แล้วฟุกทิ้ง
เออไป
bomb มา
ไปพงไปแพนไปทำอะไรก็ได้มา
ไป plant ให้เพื่อนหน่อยเร็วเราเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วฟุกเราเหลือสี่คนเลยนะเว้ย
วะ
มันไม่ได้แบบแฮกเนียนนะแฮกแบบเปิดเผยเลยอ่ะ
มัน เล็งไข่อยู่วะ ทำแล้วฟุกอุ้ยนี่ไง
โอ้ยไอ้เหี้ยมาปวดตรง
ไม่รู้อ่ะ ทำไมมาโผล่นั้นก็ไม่รู้แต่มันไม่ยิงพวกมึงด้วยแค่นั้นแหละ การต่อสู้ของเอ้ยกูว่าไม่ต้อง smoke หรอก smoke ไปก็ตาย <laughs> นี่ไง smoke ไปก็ตาย อุ้ย
ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียนี่น่าจะวอลอย่างเดียวนะ
เออ
ฝั่งเรามันดูโง่กว่านะ
มันสู้ไม่ได้เออฝั่งเรามันดูโง่ไม่รู้เพราะ ping หรือเปล่า ping มันร้อยสามสิบอะ
กูกดแล้วไง
แม่งสงคราม
โอ้ยเฮียแม่งแฮกจนมันยศนกไอ้สัตว์
แม่งมาบูทไอ้เหี้ย โอ้โหมึงดูไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
นกเลยเหรอวะ
มันน่าจะมาบูทไอ้เหี้ยนี่
โอ้ กูถามจริง